ดูดวงชาวราศีเมถุน จะแย่งของรักทุกอย่าง คนคนนี้มาจากนรก ชาวราราศีเมถุนระวังตัวให้ดี นะผมระแวดระวังกับคนประเภทนี้ นะครับเขาจะแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากท่าน นะครับคนแบบนี้มีในโลกอย่าคิดว่าไม่มี ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียก็แปลว่าไม่กลัวหรอกก็เข้ามาสิครับ พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดให้ระแวดระวังเป็นอย่างมากที่สุด ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายให้สังเกตในโชคชะตา ดวงเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวัง เพราะนั้นจะทำอะไรก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นั้นคิดพินิจไตร่ตรองมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายคนแบบนี้คบไม่ได้อย่างแรง แถมจะพยายามปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายให้ท่านระวังที่สุด ท่านพยายามลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันทำเป็นไปให้รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาการที่เกิดบังเกิดขึ้นเดวิลปีศาจหมู่มารนางมารร้ายแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้น ในดวงชะตาของท่านให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามา เพราะนั้นส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอได้เจอในสิ่งที่ใช่ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาไขก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองจะมีเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งดวงแก้วมณีมาสู่ตัวท่านท่านจะได้นะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นกับปัญหาต่างๆใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตานะครับผมท่านควรที่จะต้องศึกษาเล่าเรียนหาความรู้เป็นอย่างมากที่สุด การที่ท่านปิดหูปิดตา นะผมยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาร การตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย นั้นให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ตกตำแหน่งไฮพิเทศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเดอะเวอร์ นะไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหน แต่ว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าคนมันทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายคนมันมาจากนรกภูมิจะให้ทำยังไง มันจะเข้ามายื้อแย่งของรักของท่านทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นให้ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันหลบหลีกซ่อนเร้นออกไป นะอดทนอดกลั้นจนกว่าจะแสงสว่างเดอะซันจะปักธงลงมาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคการที่ท่านใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเป็นผลงานที่ดีเป็นการที่ท่านตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าสู้กับปีศาจหมู่มารนะครับผมเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามารุมเร้า การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยเป็นเรื่องปกติ นะผมในเมื่อศัตรูหมู่มารของท่านมาจากนรกภูมิ ท่านก็ต้องต่อสู้จัดหนักจัดเต็มเอาจริงเอาจังเปรียบนางเทพสู้กับปีศาจหมู่มาร นะครับท่านอย่าคิดว่าในนรกมันจะไม่ได้ชั่วร้ายนะครับผม มันก็ต้องมีพละพลังอำนาจบารมีวาสนาพอตัวถึงบารมีนรกเต็มเปี่ยม นะผมศัตรูปีศาจหมู่มารมันก็ชั่วร้ายเช่นเดียวกัน การที่ท่านส่งมอบถ้วยทองให้กับใครบางคนทำให้ท่านตกตำแหน่งยาจกนะถ้าท่านรู้สึกว่าให้เขาไปแล้วไม่เคยได้อะไรดีก็อย่าให้ นะอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย นั้นในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอยู่ให้เป็นครับ ให้ท่านหลบหลีก นะผมหลบหลีกแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา อำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นับอดทนอดกลั้นให้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีดดาบปักตรงกลางใจบางช่วงชะตา นั้นอดทนอดกลั้นอย่าให้ใครพยายามเข้ามายื้อแย่งสำเร็จในตัวท่าน นะเพื่อนฝูงจะเข้ามาช่วยสนับสนุนเพราะฉะนั้นท่านต้องดูแลบริวารของท่าน นะครับอย่าให้ใครบางคนเข้ามาเหยียบย่ำทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชค นั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถึงแม้มีดจะปักตรงกลางใจ ก็ต้องอดทนเป็นพิเศษชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยเรื่องราวต่างๆที่พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาได้เจอในสิ่งที่ใช่ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ได้เจอในสิ่งที่ดี เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ นะถึงแม้ฟ้าผ่าลงมาทำให้ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในโชคชะตานะท่านต้องอดทนอดกลั้นเป็นอย่างมากที่สุดจะเลี้ยวไปซ้ายหรือจะเลี้ยวไปขวาก็ต้องอดทนไม่มีสิทธิ์เลือกจะเลือกหนทางสว่างมันเลือกได้ยาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เพราะฉะนั้นมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่ง The World ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์ชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เพราะนั้นเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น นับท่านมองกระจกก็เห็นเงาของตัวเอง ด้วยบุญกุศลวาสนาต้องรู้ว่าณเวลานี้ท่านตกตำแหน่งอยู่ที่ใด อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ค่าครูทางช่องได้นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย
สำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกัน ด้านการงาน เดือนนี้ชาวเมถุนจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านอาชีพ ส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบ ในการทำงานมากเป็นพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการสื่อสาร และการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้กับทีมงานหรือผู้บังคับบัญชาเป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอโครงการหรือแผนงานที่คุณคิดไว้ความมั่นใจ และทักษะการพูดของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้ฟัง อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการงานนอของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียด หรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจกับนโยบายบางอย่างขององค์กร ควรใช้สติ และความใจเย็นในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงในที่ทำงาน ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณมีโอกาสในการพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาหรือเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนสายอาชีพเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานความสามารถในการสื่อสารของคุณจะช่วยให้คุณโดดเด่นในกลุ่มผู้สมัครแต่ควรระมัดระวังไม่ให้พูดมากเกินไปหรือให้ข้อมูลที่ไม่จำเป็น ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวเมถุนจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นเงินก้อนจากการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่าแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการเงิน อาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินอย่างไม่ยั้งคิด โดยเฉพาะในเรื่องความบันเทิงหรือการซื้อของฟุ่มเฟือยควรระมัดระวังและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้คุณต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็น ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการออมและการลงทุนของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนลงทุนหรือซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่เช่นบ้านหรือรถยนต์เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านการศึกษาส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆเป็นโอกาสดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้สอนและเพื่อนๆอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับบางวิชาหรือบางเรื่องที่เรียนควรพยายามควบคุมอารมณ์ และมุ่งมั่นกับการเรียนต่อไปการทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่ยากหรือไม่น่าสนใจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสอบหากมีการสอบหรือการนำเสนอโครงงานสำคัญในเดือนถัดไปควรใช้เวลานี้ในการเตรียมตัวอย่างเต็มที่การวางแผนการอ่านหนังสือ และการทำความเข้าใจกับเนื้อหาอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและทำผลงานได้ดี สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือสมัครเรียนในหลักสูตรใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจคุณอาจได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ควรใช้โอกาสนี้ในการพิจารณาทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบ ยอดค้าขาย สำหรับชาวเมถุนที่ทำธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณส่งผลให้มีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีไอเดียใหม่ ในการทำการตลาด หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทดลองกลยุทธ์การขายใหม่ๆหรือเปิดตัวสินค้าใหม่ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการสื่อสารของคุณจะช่วยสร้างความแตกต่างและดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้เกิดความท้าทาย ในการจัดการกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจอาจมีความขัดแย้งหรือการเจรจาที่ยากลำบากควรใช้ความอดทนและทักษะการสื่อสารที่ดีในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทางธุรกิจ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตร่วมกันในความสัมพันธ์ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ส่งผลให้การสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักมีความชัดเจนและเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่รักอาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกันซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างกันเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิตคู่ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆน้อยๆควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความโรแมนติก ในความสัมพันธ์เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการออกเดทแบบสุดพิเศษ หรือการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆเพื่อเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ สำหรับคู่รักที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายในความสัมพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และหาทางออกร่วมกันการเปิดใจและยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากจำเป็นอาจพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือนักให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์เพื่อช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณในช่วงปลายเดือนจะเสริมเสน่ห์และความดึงดูดของคุณให้โดดเด่นมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในเรื่องความรักได้ง่ายอาจมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พบคนที่ใช่หรือไม่มีโอกาสในความรักแต่ควรอดทนและมองโลกในแง่บวกเพราะช่วงเวลานี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่น่าสนใจความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาและไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดตัวเองกับใครสักคนโดยไม่รู้จักกันดีพอ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึกและความต้องการที่ตรงกัน ดาวพุธที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการสื่อสาร และการทำความเข้าใจกับคนรอบข้างอใช้โอกาสนี้ในการพูดคุย และทำความรู้จักกับคนที่คุณสนใจอย่างลึกซึ้งการสื่อสารที่ชัดเจน และตรงไปตรงมาจะช่วยให้คุณเข้าใจความต้องการของตัวเองและของอีกฝ่ายได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการมีคู่ครองทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจหรือยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองอ การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีความสุขในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวเมถุน ในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆ และสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณก็จะสามารถดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ